I'm con- of course I'm concerned about that, that
ละทำตาพะเลาะพะเลาะพะเลาะ
J Australia.
หลังหน้าต่าง
I think everybody would be concerned about it, but that doesn't mean
แล้ว เลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
you second guess the Therapeutic Goods Administration.
ทำตาพะเลาะพะเลาะมารอตั้งแต่เช้าแล้ว
That
มาทำอะไรกันคู่นี้มาทำอะไรกัน เนี่ยตัวตัวล่อข้อกระทู นี่ ตัวล่อข้อกระทูมาขอกิน แป๊บหนึ่งข้อกระทูข้อกระทูเห็นข้อกระทูก็มาเทคโอเวอร์ ข้อกระทูก็มาแย่งกินแล้วเขาก็มา สองตัวนี้ก็หายไปแต่ข้อกระทูก็มามาเป็นขาประจำแทนทีนี้เนี้ย สิ่งปัญหาลุงที่ไม่อยากให้อาหารเขาเป็นเพราะอย่างเงี้ย ข้อกระทูมาทีทีครับทำลายครับต้นไม้นี่หัก ใช่ไหม ใช่ไหม หืม โอเคไป มาเขากินครั้งสองครั้งก็เอาข้อกระทูมาตามมา ใช่ไหม เอาตามมาแล้ว พวกเธอก็หายไป หืมมานี้จับมันดิจับมันหน่อย จับมันหน่อย อ้วนเดินมาได้แล้วนั่น กินแล้วละหลังบ้านไหนมาบ้างหืมมา มา มา มาไม่มี มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เนี่ยให้กินแล้วเนี่ยเขาครูก็มาแย่งกิน มาแย่งกินเสร็จแล้ว พอเธอก็หายไป สองตัว หืม เดี๋ยวเดี๋ยวยอมแพ้เหมือนเดิมมันแหละก็ต้องให้กิน อ่ะ คนชีสงสาร เนี่ยมามา กินต้องเฝ้าเขา ครับ ไม่เฝ้าไม่ได้ ให้เขากินอิ่มแล้วก็เขาก็บินไปแล้วเราเราก็ต้องเก็บเก็บเข้าแทนที่ มิดชิด เนี่ยพยายามพยายามให้กินแบบลับตา ลับตาเจ้ากระตัว ก็กระทูกระตัว ถ้าไม่รับตาแล้วเขาเห็นแล้วเขาจะมาแย่งกินแล้วเขาก็จะมาเป็นขาประจำที่นี่ โอ้ยเพิ่งจับตรงนั้นเดี๋ยวหล่นลงมา มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมา เนี่ย รีบกินเร็วมามามา รีบกินแล้วก็จะจะได้ ไปกันเร็วๆเข้ามา จะได้ไปกัน รีบหนีกันเร็วๆแอบกินกันตรงนี้เนาะ แอบกัน ไม่แอบไม่ได้ครับ ไม่แอบไม่ได้เลย สีขาวๆกับตัวจะมาแย่งกินแล้วก็จะเป็นจะมาขอกินทุกวัน มา อ่ะรีบกินข้าวสองตัวเร็วๆเออจะไม่ให้กิน ซะแล้วละเมื่อกี้นี่ลุงก็ทำใจไม่ได้ครับ ไปรีบกินรีบไปจะได้ไป เออ ไปคนรักนกก็อย่างนี้เนาะ ไปรีบกินรีบกิน cockatoo กระตั้วกลับมาจะมาแย่งกิน นี่สมาชิกใหม่ครับตัวนี้ ลายแปลกๆหน่อย ไม่เคยเห็นตัวนี้มาใหม่ นี่ พระเจ้านี่มาขอกินลุงจะให้กินทันทันทีเลยแล้วก็รีบให้กินแล้วก็ให้รีบ กลับกัน ลุงก็จะได้เจ็บเก็บติดเข้าที่เข้าทาง ถ้าอย่างนั้นแล้ว เจ้ากระตั้วตัวการจะมาแย่งกินเนาะ สมาชิกใหม่ใช่ไหมเจ้า มากับใครมากับใคร ติดบ้านลุงซะแล้ว ลาย จุดๆเขียวแดงส้ม ลุงจับได้ไหม จับได้ไหมจับถาดได้ไหม จับถาดนะใส่ ใส่อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วมั้ง